แฟนคลับแห่เป็นห่วง มุกดานรินทร์รักษ์ เกิดอะไรขึ้น ซูบจนเห็นกระดูก เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่กำลังมาแรงจริงๆค่ะสำหรับมุกดานรินทร์รักษ์ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวดูผอมจากเดิมมาก ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและกังวลว่า ดาราสาวเสพติดความผอมหรือเปล่า ซึ่งมีโอกาสได้เจอมุกดาเลยถามถึงเรื่องนี้ เจ้าตัวบอกว่าไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็แค่กินน้อยลงเป็นช่วงๆ บางช่วงก็จะรู้สึกเบื่ออาหาร ไม่อยากกิน แต่เดี๋ยวสักพักก็จะกลับมา feel panic เลยไหมว่าต้องผอมตลอดเวลาก็ไม่นะคะ จริงๆ เป็นคนแบบนี้มาสักพักแล้ว พอช่วงไม่อยากก็จะลืมไปเลยว่ายังไม่ได้กินข้าว ถามว่าโดนทักไหม ก็มีช่วงที่ผอมมากๆ ก็จะโดนทักค่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลม แบบเราลืมกินข้าวค่ะ และเธอก็ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักเตะหนุ่ม เจธนาทิพย์สงกระสิน ยิ่งล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนๆ ว่าไม่โสดแล้วทำให้หลายคนมองว่า สาวที่คบกับหนุ่มเจอาจจะเป็นสาวมุกดาหรือเปล่า ซึ่งสาวมุกดาก็ได้เผยว่า มุกไม่รู้ว่าที่พี่เจบอกว่าไม่โสดแล้วเขาหมายถึงใคร แต่ไม่ใช่มุกแน่นอนค่ะ เพราะจริงๆแล้วพี่เจเป็นพี่ที่เราเคยไปถ่ายรายการด้วยกัน ตอนไปถ่ายก็มีแค่ความสนุกและความตลกล้วนๆ เราบริสุทธิ์ใจเลยว่าเป็นพี่น้องกัน หลังจากถ่ายรายการครั้งนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย และสำหรับคู่จิ้นกับหนุ่มเข้มหัสวี หนุ่มเข้มก็ได้ออกมาเผยว่า ด้วยความที่พอเราอยู่ด้วยกันมากๆ มันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่า มุกดาเป็นบัดดี้ที่ดีต่อเรา เป็นเพื่อนแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วครับ ก็เรียกได้ว่าสถานะของเธอตอนนี้ยังไม่ได้คบกับใครนะคะ